ค่อยค่อยค่อยได้บ่เด้เนาะ จะถืออยู่ไรแต่ว่า นี่ เฮาสอนอยู่ให้หน้านะปลาดุก เอา ชิดไปพุ่น เฮ้ ไปแล้ว พี่พี่พูดพูด เฮ้ ปลาดุกชองแล้วกับปลาคอนี่ ปลาคอใหญ่ตัว เอาสบายดีทุกคน สบายดีตอนสวยๆนะหลังจากนายพราน บ่ได้ลงคลิปก็เป็นหลายมื้อหลายวัน มื้อนี้มาพบกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะกับสองพรานมองคนหากิน คือมื้อนี้เฮาก็ สิไปดำนาคือเก่าทุกคน ไปช่วยแม่นะอาจสิเป็นมื้อสุดท้ายแหละ มื้ออื่นเฮาสิขึ้นป่า แต่ว่ามื้อนี้ไถนะเพราะว่า รถจักรมันไปค่อนข้างยากก็เลยจำเป็นต้องเอารถไถทุกคน เพราะว่าทางมันก็เละตุ้มเปะนะฝนตกแทบทุกวัน นี่คือเส้นทางนะ หามอเตอร์ไซค์นี่ไปบ่ได้เลยเฮาเลยจำเป็นต้องเอารถไถมา เพื่อเฮาสิได้ไปกะ สวยแหละเพราะว่า วังเสาร์นายพรานไปซีเขา ก็เลยสวย แต่ว่าสิเปื้อนซำใดรถเฮาก็บ่มีย่านทุกคน เพราะว่ารถเฮาคือรถลุย เส้นทางซ้ำนี้บ่แม่นอุปสรรคของเฮานะ นี่ ส่วนรถทางหน้าเพิ่นก็คือสิแล้วแหละเพราะว่าเพิ่นก็สิไปทงใหม่นะเห็นแก่กาแก่มุง คือเส้นทางนี่นี่มีสองจุดที่ยาก ทุกคน แต่ว่าจุดที่เฮาผ่านมาอันคือยากสุดนะนี่ก็พอไปพอมาจุดจุดนี้ แต่ว่าเฮาก็สิฮอดเที่ยงแล้วแหละส่วนแม่เพิ่น ดำแถว ที่เฮือนนะ เฮาแนมไปเห็นเลยเพราะว่ามันกะ น่านนายพรานกับบ่ห่างจาก ถนนใหญ่นะ นี่ คือแนมไปก็เห็นเลยโอ้ คุณนะ คือว่านนี่เฮาบ่ได้มาซอยเพิ่น เพราะว่าฝนมันตกแหละก็ ที่แรกเฮาว่าสิซีเขาแหละฝนตกเฮาเลยบ่ได้มา ชวนว่า พวกเพิ่นลงแล้วนะ ดำแถวที่เฮือนทุกคน คือแถวนี่นี่ ปลาซิวหลายได้ นี่บริเวณนี่ ปลาซิวนี่โหโคตรว่าหลาย บางที่ตอนเพลเฮาขึ้นแต่งานให้งานหน้าอะไรเฮาสิสอน ยังนี่กินไหม บ่ เออ เห็นยังนาง บ่ เล่น ปอกลูกไม้เล่น
ดูมาอีกเข้ามาจิ้มได้
คือบ่ คือบ่ลงดำหน้า
ผู้เล็กก็ลำไป
เจ้าคือบ่ลง เป็นหยัง
ลำ
ฮะ
แค่นี้ก็ดำเลย
แค่นี้ก็ดำเลย โตบ่ดำ บ่ แม่นบ่ดำบ่แม่นจนเขียวบ่จัก <laughs>
แม่เพิ่นไปตัดเอาบ่
หวยดำไว้ไว้ที่นี่
เราเลี้ยง
เดี๋ยวเฮ็ดตัวบิดไปอีก
มาถ้าก็สิโฉอันนั้นโฉอันนี้
มันน่ะเอามีสาวมาต่อยเอาน่ะสาวมันน่ะบ่ตัว
เพราะวิชาห้าเสือสามห้าเสือข้าวอ่ะอยู่เป็นวันอาทิตย์
เปล่า
เออ
ไก่ต้องดำนะ
ไปด้านอยู่อู่เด้อ
โอ้ยก็ไล่ให้ในที่มันลงดำหน้ามันสิแล้ว
เอาห่าง มันสิแหละไว้
อาอยู่ที่ต้องต้องหัน
คนสิบ่ได้ดำได้ มันไก่ลงด
ก็มาข้อ
เออให้ไก่ต้องดำไปดิข้องกูต้องดำเห็นดิ
ถุงละแสน พระ ข้อ
ทุ่งละแสนว่าเลยเนี่ยอู้
ำลุงละแสนก็เอา
เอาถุงแสน
ไม่เปล่าเคยบ่เคยเห็นเห็นหมาขับรถเป็น
เอา
ใน ยูทูบ
มากะมาเฮเนี่ยมาตั้ง
ก็ ลงได้
คุณแน่อยู่นั่งกดเขาเจ้า
นั่งกด
บ้านนี่คืออยากแห้งอยู่สุด
ของมันบ้า
นี่ไง
เอามามัดหนึ่งที่ดู
ที่บ่ดำแบบนี้บ่
กะหนัก
อุ้ยเดี๋ยวมันแป๊บ
ตะห่างๆเอา
ไว้ไว้อีกไปหาสอนเฮา
ไม่ใช่
เดี๋ยวก็สิไปบ่
บ้าบ้าฮะเดี๋ยวนี้
อันที่ดำเท่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงสองชั่วโมง
ผู้ใหญ่วุฒิดำ บ้าผู้ใหญ่เด่นน้ำเด็กอะเอาแต่วิ่งเอาแต่วิ่งเข้าเอาแต่
เออ
ทุกคนสิได้หรือบ่ยานจะมันไปอยู่ฮะ
ไป ห้องไหนน่ะบ้าดู
ทำไปทำไว้ไว้ไว้ข้าวขึ้น
เจ้ามาซะ เบอร์กระโตงไม่ใหญ่ฉันจะ กำลังหอม
ดำดี
ดำแบบเอาความสบาย อืม ไว้เด้อ
อ้าว ตอนนี้เฮาก็สำเร็จแล้วนะ คือ แต่เช้ากันเพิ่นดำแหละ สี่หลองได้ แต่ว่าเฮามาทันหลองเดียวทุกคน บัดนี้เฮาก็สิขึ้นแล้วก็ สิไปสอดแยงกับร้านนะเพราะว่า ปลาหลายได้พวกปลาซิวปลาขาวน้อยนะ พวกปลาลังกอนี่ เพราะว่าตอนนี้พอลุงเพิ่นเปลงน้ำนะ เฮาก็เลยสิช้อน ตอนนี้ก็ประมาณอยู่สิบเอ็ดโมง ส่วนแม่กับป้าเพิ่นก็สิลงโลกาต่อแต่ว่าเฮาสิสอน อูปลาซิวกินเพลบางที
มันหมดแล้วก็เปียก
ขึ้นหน้าว่าน
เอาจึงต้องเปลือกว่า
ใช้แล้วมักนี่ผู้ว่าอยากมาข้อฮะ
ว้าย
เท่าเลยกูนิดหน่อย
เจ้าของหันเฮ็ดบ่เป็น
เขาบอกเคย
นี่อาศัยอ้ายอาศัยบักเอ
เออเอาแต่เอวเอวไปเนาะ
บักเอกับไผละสิคั่วซอยมัน
ผู้เฮ็ดผู้เฮ็ด แม่ เรียมันเห็นมันเนาะ
เออ
เดี๋ยว
คันว่าผัวอีเขียดก็ว่าอยู่พี่ ผัวอีเขียดก็บ่เป็นนี่ปะละปะละปะโอ้ย
บ่เป็นแหละ
ไผสิเป็น
สำคัญกับอัน
เอาปลาซอยกันหั่นแหละเป็น
อ้าวปาดซื่อๆสิบ่เป็นบ่มึงก็ดี
บักแอมันเฮ็ด
บ่
ปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้หมูเนาะ
ฮะ
ก็แล้วแต่หมูสิตกโพดบาทนี่เขาบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดสองแสน
เอาโทรศัพท์มา อีกเอาโทรศัพท์ให้แม่ได้อีก
คันมันคันมันบ่ใหญ่หั่นคันพูดบ่ใหญ่หั่น เขาก็สิลดลงอีกจักระบบ เออลดบ่ให้ถึงสองแสนก็ได้ เออสองล้าน
อืม
สองแสนเฮ็ดพูดละแสน เมื่อเมื่อบ่โตหั่น จะพูดเช้าพูดบ่
พูดอะไร
พูดละแสน
แม่นแล้ว
อืม
รู้เลยแท้กับช่องเตอะถ้าปวด
เออเช้าพูด
เจ้าพูด พูดละแสนบ่
พูดละแสน
อืม
งัวบ่โตหันสองละ คันมันสิได้คันมันบ่ได้ก็ลดลงอีก
เบิ่งเนาะ
เบิ่ง
มันลายมันหน่อย
เออมันลายมันหน่อยหั่นนะ เว้ากันคือนี่ดอก
ไปบัดนี้ไปช้อนแยงก่อนทุกคนแต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้นะ ตามเบิ่งหั่นค่ะ ลูกปลาหลายได้
ไปแทงหมกเนาะ
นี่ นี่โอ้ลูกปลาโค ยังแดงๆหนึ่ง
โอ้เห็นวันแน่เลย
ไปไปบ่เอาดอก
เป็นไงดีเด้อ
บ่ว่าตีขาวแยงนะ เอาเด้เด้แม่มัน นี่แหละแม่มันอยู่ในนี่นี่ห้อง เอาตามห้องไล่เออ โอ้คอยคอยคอยได้บ่เด้เนาะ เอาเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้น โอ้ย คือบ่ถือปานใดวะมีแต่ลูกปลาได้ พี่ นี่ นี่
ก็เราได้ยินเสียงเสียง
อู้อีกุ้งก็มีอีนี่ โอ้มีแต่ลูกปลาซิว
กุ้งไข่
กับลูกปลาเค็ง ว่าในช้อนลายเติม
แม่เอาใส่กระปุก เต็มก้นกระคุ แล้วก็แบ่งให้อีเตียนำ
ให้ใคร
อีเนี่ย มันมาเก็บปลานำ
เออนี่ปลาเลี้ยงบ่จัก คือลูกปลาจีน เฮาสอนนี่สองสามมื้อแล้วได้ มันก็เลยบ่ค่อยอยากถือปานใดนะ
นี่อุ้ยได้ลูกปลาขอตัวหนึ่ง
นี่ คือแดงๆเนี่ยนี่ ลูกปลาโคนะ นี่ตัวแดงๆน้อยๆน้อยๆน้อยๆ
ขิงว่ะ
เอาหันแล้ว เดี๋ยวลุง ตามแท้จริงแล้วมันก็ถืออยู่ได้แต่ว่า นี่ เฮาสอนอยู่ห้อยหน้านะและขี้เหงื่อมันค่อนข้างหลายนี่ อีปูหน่อยเอา นี่ เก็บ อืม เก็บเก็บเก็บ นี่ มีแต่ปลาซิวปลาซิวปลาเค็งนะนี่ หลายอยู่ได้ มาเก็บปลาซอยลูกแน่ ไว้ไว้
คนบ่มีน้ำใจ เก็บปลา
นี่เฮาสอนสามบาทก็ได้อยู่ได้ ประมาณถ้วยหน่อยหนึ่ง แต่ว่าผู้แหละเฮาสิสอนลงไปพู้น คือจนหอดตะกะนะเพราะว่า ไล่น้ำลงและน้ำมันบก ปลามันโฮมแถวแจ้แถวหยัง ก็ได้คือถ้วยหนึ่งทุกคนนี่ ตอนนี้เฮาสิเลือกก่อนแล้วก็สิอู้ เพราะว่ามันก็เที่ยงแล้ว
ไม่ใช่นางยา
แต่มันจะมีเปิดก็ไม่เปิด
อยาก มาได้แถมนี่เอ้ยเก็บไปหัวเลย แกมันกัน ถึงว่าท่านจะช้าได้ เดี๋ยวฉันมา
เดี๋ยวมาเติมกระจกเดี๋ยว
เดี๋ยวน้อยเดียว
สอนตลอด ว่าสอนตลอดมันก็บ่ค่อยถูกนะ
ปากก็ไม่สิกิน
นี่เป็นไทยล่ะ เอาเมื่ออีก
โอ้ยพันจะมี
หลายอยู่ได อืม
ไปแล้วเออกินบัวละวะฮะ อีนี่ก็จะโอ้มันนั่งกินเดี๋ยว
มึงเลยใส่ที่ตอนที่ตอนเดอร์สี่หาตอนคุณมันใส่
เขามาทำไม
มันก็เรียนที่สอง
อืม มามามากินข้าวนำกัน นี่คืออูปลาแต่ว่ามันมุนนะ เพราะว่าลูกมัน ปลาชมคือตัว
ปลาปลา แดงเนาะ
อ่า
ปลาหมึก
เรามันนั่งกินที่ดอก
กินเดี๋ยวมันก็ไปในบ่าย เอามืออย่าภูเขา มันเดี๋ยวแจ้งไม่กิน
กินไปเลยเถอะไปเก็บได้ เออ
อ่าแม่ยังไม่
เออก็ให้แล้วกันที่ละ
กินหนึ่งกินน้ำต้นหมดกินน้ำ เอาเจ๊มามา
เกือบ
เสือ บ่
อืม
เสือ มันพ้นว่าสู้แล้วมาจงเสือแห้งแล้วบ่มันเก็บมา มันเป็นบางมันแห้งเลยนะ
ตอนนี้ก็ บ่ายหนึ่งเลยนะหลังจากเขาพักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วเลยค่ะ เฮาสิลงขาหน้าทุกคน คือ ชวนแม่ของนายพรานครับ ป้าและน้องเพิ่นกะ ลงโลกา เฮาสิดำมื้อนี้ ก็ดำบ่หลายดอกรอบแรกดำรอบหนึ่ง ไป แต่ว่าไถ นี่ คือไถไว้เลยนะ พูดละ
หลังจากเราคาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เราสิดำทุกคน ดำสองคนนะ
อืม หยุด เอา ตอนนี้เช็ดชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองหนึ่งนะ แต่ว่าเฮาสิขาดต่อทุกคนคือ ต่อลองที่สองนี่แหละ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมง เฮาสิดำหนาหนึ่งสองหนาแหละ เฮาก็สิได้กลับบ้านบัดนี้เพราะว่า ระยะทางมันก็ ค่อนข้างยากนะก็เลยต้อง กลับแต่เว้นนี่อ้าวทุกคน ปลาดุก เอา ชิดไปพุ่น นี่ โอ้เอาหยังมาจับเอาเอิง คือให้นี่นี่ปลาคอเลี้ยงลูกก็มีได้ แต่บ่ฮู้ว่ามันลงแล้วหรือยังนะ ปลาคอเลี้ยงลูกทุกคน พ่อเลยนะ โอ้ย มาได้
นี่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 น้ำลง
นี่นี่นี่ ง่ายทำไร
นี่เจอหาได้โอ้นี่นี่นี่
งุ้มมาบ้าง เฮ้ ไปแล้ว พี่พี่พูดพูด เฮ้
ได้แล้วได้แล้ว
เอาขึ้นเอาขึ้น
เร็ว
จับดีจับดี
เอ๊ะเอามาคู่มา
เฮ้ย ได้เลยนะเอา เบิ้ง โอ้
ไป
นี่แหละตัวมันเลี้ยงลูกทุกคน ไงได้ เออ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยนี่นี่นี่ไปอีกแล้ว นี่ ใหญ่เลยมาเริ่มเทิมนี่ ได้แล้วตัวหนึ่ง เอาเอาอีก ใช้ใช้
นี่
นี่บอ
มันจะวิ่งมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วมันเห็นคุยคุยอยู่
เอา ได้ป่ะ ป้ายัง ปลาคอน้อยนะ เห็นหลายอยู่ได้บางอย่างนี่ โอ้ เน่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  เอาเอา
ไปไปบ่เอาไปเอาใส่กระถางไง
เอาเอาไปใส่ทางไง
แค่คุย
ไปต่อ เอากานี่มันแลนได้นี่
โอ้ยปลาดุกใหญ่บ่ได้จับ
ไม่ใช่ เออเตรียมเบิ่งเด้อเตรียมเบิ่งเด้อ
เอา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 
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไม่มีมันนี่ นี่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 
แค่นะนะนี่นี่เห็นเลยเห็นก่อน
คือปลาซิวนี่ปลาซิวพวกปลาขาวนะหลายเด้ ยุบยิบยุบยิบประมาณจำนิ้วก้อยนี่ทุกคนแต่ว่า เฮาจับยากนะเลยบ่ได้เอาหาเอาแต่ปลาใหญ่ อู้เฮ้ แน่ <laughs> นี่ ได้อีกแล้วนี่ นี่ปลาคอ เอาเอา เอา นี่ เช็ดตาย โอ้ เพราะว่าเป็นหยังหน้าในพานจึงปลาหลายนะ เพราะว่ามันขึ้นจากหนองคือ มีหนองสานะแหละเวลาฝนตกปลามันก็ขึ้นได้ ทุกๆหลองมีนะ ปลาเลี้ยงลูกนี่แถวบริเวณอ้อมแอม นี่แหละช้านี่ นี่ คือปลาไอ้นี่หลายได้พี่ นี่นะ มีแต่ลูกมัน นี่ พวกปลาลังกอปลานี่ แต่ถามว่าตัวใหญ่นี่ เฮาเฮ็ดชมนี่แซ่บได้ ชมปลานะ นี่ เออเออ พี่ มีแต่ลูกพันหอยนี่ ตัวน้อยๆน้อยๆมันบ่ทันใหญ่ พอเดือนเก้าเดือนสิบแหละ มันลงเราตอนลงลีโอ้ย ม่วนได้ กำกำเลยในหนาตอนนาลีนะ แต่ตอนนี้ เฮาดำหน้าก่อนทุกคน เพราะว่ามันก็ค่ำเลยนะ ดำซอยเพิ่นจักหนาช่องหนาเลย เฮาก็สิได้กลับบ้าน
อีหยังตั้งเอามาอีหยังหลาย
อ้าวดำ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 
เอามาอีหยังเลยตั้งหลายอันฮะ มา นี่มานั่ง
ดำพอยจักหนาหนึงเลย
โอ้อันเดียวก็ไปไหน
เท่า ดำให้มันแล้วเด้อนี่
ใครสิหอบขึ้น เอามาแน่นฮะ
ครับคุณฟังอันเนอะ
เอาไปเอามาอีหยังหรอกกระไปสิมานั่ง
นั่งคนเดียวแหละ
อันเดียวก็พ่อตัวคนเดียว
ดำดำดำนี่ ไปหาตัดใบกาก่อนบัดนี้ ฝน ฝนกระตกเลยนะ นี่ เฮาไปตัดใบกาก่อนบัดนี้ ฝน นะ หุ่งลงกินน้ำทุกคนฝน กงครึ่งหนึ่งนะโอ้ สวยชุดงดงามได้ฝน คือบางยานี่พ้นมันตก คือเฮาสิตัดใบกาไปให้งัว นี่ เพราะว่าแดดเป่งออกเลยนะ กลับบ้านก่อนมาในทุกคน ค่ำเลยนะหาโมง เพื่อปาดใบกานะ ก็เลยค่ำพู้นแหละฮอดกับประมาณสิเข้าหกโมงพู้น โอ้ นี่ ใบกล้าก็ได้ไล่ได้บ่หลายดอก สอบหนึ่ง สำหรับวิดีโอนี่ก็บ่มีหยังหลาย ขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆคนนะ ที่เขาหับเบิ่งหับชมแต่ต้นจนจบคลิป ที่สำคัญ ฝากกดไลค์กดแชร์และ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นายพรานเฮ็ดคลิป อีกต่อไปขอบใจทุกคน พ้อกันในวิดีโอหน้านะ